เราจะคลายความเศร้าโศกยังไงเมื่อเราสูญเสียคนรักไปนะครับหมอว่ามีคำถามนี้เข้ามาเยอะเลยเพราะว่าเวลาที่เราเสียคนที่เรารักไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวญาติสนิทมิตรสหายหรืออาจจะเป็นคนที่เรามีความผูกพันมีความรักมากๆเนี่ยบางทีความเศร้าโศกเนี่ยมันเยอะนะครับแล้วว่าบางทีมันอยู่นานมากหลายๆคนพอเป็นตรงนี้มานานมากเนี่ยความสุขหายไปไม่อยากกินอะไรเบื่ออาหารหรือนอนไม่หลับอย่างเงี้ยนะครับ หมอจะบอกอย่างนี้แล้วกันว่าจริงๆเวลาที่เราสูญเสียเนี่ยความรู้สึกเศร้าความรู้สึกทุกข์มันคือความรู้สึกปกติของมนุษย์นะครับเพราะว่าสมองมันก็จะมีการหลั่งสารเคมีออกมาตามเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับก็ทำให้เราเกิดความเศร้าเกิดความรู้สึกไม่โอเคยิ่งถ้าเราผูกพันมากเนี่ยมันจะมีความซับซ้อนของสมองค่อนข้างเยอะว่าทำให้เกิดความผูกพันเนี้ยมันทำให้เกิด ความรู้สึกที่เยอะไปด้วยนะครับดังนั้น คนเราเนี่ยเมื่อเกิดความสูญเสียเนี่ยความเศร้ามันมีอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดรู้สึกว่ามันเยอะจนมันรบกวนมากๆเนี่ยหมอคิดว่าอย่างแรกคือ ทำความเข้าใจตัวเองก่อนบอกตัวเองก่อนว่าบางทีความเศร้าของความสูญเสียเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องผิดปกตินะครับมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในคนปกตินั่นแหละแต่ว่าเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยเราอย่าปล่อยให้ตัวเองจมลงไปเรื่อยๆนะครับถ้ารู้สึกว่ามัน ไม่โอเคเนี่ยมีการพูดคุยกับคนที่เราไว้ใจได้มีการคุยกับคนผู้อื่นหรือมีการทำกิจกรรมหลายๆอย่างเนี่ยเพื่อให้ดึงความสนใจดึงความรู้สึกนั้นออกมาได้ถ้าเป็นคนในครอบครัวบางทีก็อาจจะเป็นใช้เรื่องของการจัดงานใช่ไหมครับการจะทำอะไรบางอย่างเนี่ยเพื่อให้ได้ระลึกถึงคุณงามความดีถึงเหมือนเป็นอะไรที่มันเหมือนได้ทำอะไรสักอย่างเนี่ยเพื่อคนที่เรารักที่เขาจากไปแล้วนะครับคือถ้าเป็นงานก็อาจจะเป็นงานเรื่องของงานจัดงานให้หรือบางคนถ้าจัดงานเสร็จไปแล้วเนี่ยก็อาจจะเป็นการเขียนจดหมายเขียนโน้ตเขียนบันทึกพวกเนี้ยก็ช่วยได้นะครับหรือว่า คนที่เขาล่วงลับไปแล้วเนี่ยเขามีอะไรที่เป็นความดีความงามหรืออะไรที่เขาเป็นเรื่องที่โอเคเราสามารถสานต่อสิ่งเหล่านั้นได้ก็จะเป็นช่วยกันบรรเทาความโศกเศร้าของเราได้นะครับอาจจะมีการบอกคนอื่นมีการดูแลตัวเองอย่าลืมว่า เรารักเขาเท่าไรเขาก็รักเราเหมือนกันนั่นแหละดังนั้นถ้าดูแลตัวเองไม่ดีเนี่ยเขารู้เขาอาจจะเสียใจใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นพยายามใช้ชีวิตให้ดีนะครับดูแลตัวเองให้เยอะนะครับแล้วถ้ารู้สึกว่ามันไม่โอเคมากๆเนี่ยคุยกับคนอื่นก็แล้วดูแลตัวเองก็แล้วแล้วไม่รู้ทำยังไงดีอันนี้ปรึกษาคุณหมอปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเนี่ยช่วยได้นะครับเพราะว่าถึงแม้ว่ามันจะเกิดเป็นอารมณ์คนปกติแต่ถ้ามันอยู่นานเกินไปมันอาจจะกลายเป็นซึมเศร้าได้เหมือนกันดังนั้นทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยหมอบอกเสมอเลยว่าเราเศร้าปุ๊บเนี่ยอย่าใช้สารเสพติดอย่ากินแอลกอฮอล์เพราะว่าบางคนแบบกินให้ลืมหรืออะไรก็ตามจริงๆมันไม่ลืมหรอกเราคนปกติเนี่ยสมองยังดีอยู่มันไม่ได้ความจำเสื่อมนะมันยังจำได้แต่ว่าถ้าเราใช้สารเสพติดไปบางทีทำให้สมองมันยิ่งแย่ลงความเศร้าก็อาจจะยิ่งหนักไปกว่าเดิมนะครับ